สวัสดีค่ะ 안녕하세요 안녕하세요 มาแล้วนะคะที่หลายคนรอคอยกับกิจกรรมแชะแชร์ของซัมยัง ในงาน Food Festival 2023 ที่เราได้จัดในเพจของ Sunee Tower เนาะ
ใช่ค่ะ
เราจะแจกรางวัลเป็นบะหมี่ซัมยัง นี่ที่อยู่ตรงหน้าของทุกคนเนี้ยนะคะ เยอะมากนะ เราแจกรวมกันทั้งหมดเกือบ60 ซองเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะเราได้รับเกียรติพิเศษนะคะ ผู้ทรงคุณวุฒิของเรา <laughs> คุณเล็กจากบริษัทซีโน่ไทยแลนด์ของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เป็นผู้แทนจำหน่ายบะหมี่ซัมยังอย่างเป็นทางการของประเทศไทย แล้วก็สาขา Sunee Tower ของเราด้วยนี่นะคะ จะมาจับรางวัลแจกให้กับผู้ที่ร่วมได้สนุกแชร์กับบะหมี่ซัมยังของเรานะคะ มีผู้เข้าร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้ เล็กรู้ไหมว่ากี่คน
ดูคร่าวๆก็ตกใจเหมือนกันนะคะ
ตกใจว่า
ตกใจว่าเยอะขนาดนี้ได้รับการตอบรับแบบดีมากแต่ไม่รู้จำนวน
มาก กว่า 500 แชร์ทุกคน โอ้โห แล้วเราเคยเล่นไปอ่ะครั้งที่แล้วอ่ะประมาณเดือนที่แล้วนะจำได้
เดือนสิงหาใช่ใช่
400 ก็แชร์นั่นก็ว่าเยอะแล้วนะ
ค่ะรอบนี้เยอะเยอะกว่า
อันนี้แบบ 500 กว่าทุกคน แล้วเนี่ยตายเล่นวิกจะหลุดตกใจวิกหลุด <laughs> แล้วเนี่ยในนี้มีรายชื่อของทุกคน
ทุกคนนะคะไม่ขาดแม้แต่สักคนเลย
ใช่ที่แชร์ไว้แล้วนะคะ ที่แชร์ไว้แล้ว
ค่ะ
เราได้ใส่ไว้ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ววันนี้เล็กจะจับแจกจะเป็นมือดีมือทอง จับแจกให้ อย่ารอช้ารางวัลแรกก่อนเลยดีกว่ามะ
เรามีทั้งหมดกี่รางวัลคะ
มีทั้งหมด 8 รางวัลนะ8 รางวัล รางวัลที่ 1 คือจะได้บะหมี่ซัมยังฟรี
ค่ะ
15 ซอง 1 รางวัล
หนึ่งรางวัล
นะคะ
ค่ะ
รางวัลที่2นะคะเล็ก
รางวัลที่สองก็อาจจะมีซัมยังจำนวน10ซอง2รางวัลค่ะ
ใช่แล้วและรางวัลที่ 3 ค่ะ
รางวัลที่3ก็บะหมี่ซัมยัง5ซองเป็นจำนวน5รางวัล
เยอะมากรวมทั้งหมดก็ประมาณ 60 ซองนะคะ
เยอะ
60 ซอง แล้ววันนี้เล็กจะจับได้ที่สุไหงโกลกอีกหรือเปล่า
รอบที่แล้วอยู่ภาคใต้
<laughs> สุราษฎร์ธานีก็มาแม่ฮ่องสอนก็มี
เราจัดส่งให้ฟรีไหมคะ
เรามีค่าส่ง
อ๋อเรามีค่าส่ง
นะคะให้ลูกค้าที่ได้รับรางวัลผู้โชคดีเอาค่าส่งมาแล้วส่งเคอรี่ให้บริการให้
ค่ะบริการส่งให้ได้ได้ค่ะ
ใช่เพราะว่านี้เราแจกฟรีให้แล้วนะคะ ก็ออกค่าส่งกันเองนะ
อันนี้ต้องแจ้งล่วงหน้าใช่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ก็ ทักแชทแอดมินได้นะ
ค่ะ
เอาล่ะ ตอนนี้หลายคนรอคอยแล้วนะคะรอคอยแล้วกันเลยค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
รางวัลแรก
เอารางวัลที่สาม
รางวัลที่ 3 ก่อน บะหมี่ซัมยัง 5 ซอง 5 รางวัลนะคะ เล็กจับเลยค่ะ มาเลยนะคะ
ขอ
นี่ล้วงลงไปครนครนครนไกรไกร5 รางวัลจับมาเลยจับมาเลย
ลุ้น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  เอามาทีเดียวทั้งห้าเนาะ
เอามาทีเดียวทั้ง 5เลยค่ะ
ได้ได้ค่ะ อ่า
นี่นะคะจับทีเดียวมา4เลยนะคะ
นี่ทำบุญร่วมกันทำบุญร่วมกัน
มา 4 เลยค่ะ <laughs> นี่
อ๋อ
มาแล้วค่ะท่านแรก
ชื่ออ่านยากไหมคะ
ท่านแรกชื่อภาษาอังกฤษค่ะคุณจอห์นสโนว์ค่ะ
คุณจอนอยู่ไหมคุณจอนอยู่ไหม
ยินดีด้วยคุณจอห์นเป็นคนฝรั่งเศส จอห์นสโนว์นะคะ ได้แล้วคนแรก1รางวัลค่ะรางวัลที่5ของเราเนาะเราจะใส่ลงไปในกล่องรางวัลที่ 5 ท่านที่ 2 ค่ะท่านที่ 2ค่ะเป็นคนไทยดีใจจังเลยนะคะ
อย่าลืมทักแชทนะคะคุณจอน
ได้พูดชื่อคนไทยด้วย ยินดีกับคุณออนประภามลินินค่ะ เนี่ยนะคะคุณออนประภาแอดมินรับไปนะจ๊ะ ท่านที่3ผู้โชคดีค่ะได้บะหมี่ฟรี5ซองเป็นคนไทยอีกแล้วนะคะ คุณภูเขาสีชมพู
ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยค่ะ ท่านที่3ค่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมในนี้ มี4ต้องจับอ๋อท่านที่4สี่ท่านที่4ท่านที่4นะคะอันนี้เราจะหลงนะ ขออภัยด้วย กล่องรางวัลที่3ตรงนี้ท่านที่4ท่านที่4เป็นต่างชาติ <laughs> ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะชื่อเป็นภาษาอังกฤษ ยินดีกับคุณนานา ไทยอเมกไทย <laughs> ฉันเหนื่อยกับชื่อภาษาอังกฤษมาก <laughs> ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ
แล้วก็
คุณนอนอ
เออ
แทมแชนอะไรกันสักอย่างนี่แหละนี่นะคะนี่นะคะ นี่นะคะคุณนานาแล้วกันเนาะยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ อย่าลืมทักแชทด้วยนะคะ
เทียมชาติเดี๋ยวเราจะประกาศผลและท่านสุดท้ายเป็นคนไทยนะคะได้บะหมี่ฟร
อ่า อันนี้คือเป็นีชื่อในเฟซใช่ไหมคะชื่อในเฟซนะ
ชื่อในเฟซเลยชื่อในเฟซเลย
โอเค
คุณแม่อ้วนนะคุณแม่อ้วนยินดีด้วยคุณแม่อ้วนได้กินซัมยังฟรี5ซองจ้าคุณแม่อ้วนนี่รางวัลที่5ของเรา
อ้วน
เรียบร้อยนะคะ5ท่านยินดีด้วยค่ะไม่รอช้าเล็กจับต่อเลยค่ะรางวัลที่2บะหมี่ซัมยัง10ซอง2รางวัลนะคะ2คนเท่านั้นค่ะ2คนเท่านั้นค่ะมาแล้วทีเดียวรวดเลยนะคะอย่าได้รอช้าเลยจริงๆนะคะ
อ่า ไม่ลุ้นไม่ลุ้น
และผู้โชคดีของเราท่านที่ได้รางวัลที่2นะคะเป็นคนไทยนะคะเป็นคน
ลุ้น
ดีใจมากเลยนะคะยินดีกับคุณนพดลชอบธุรกิจ เนี่ยค่ะท่านที่2นะคะรับรางวัลที่2ของเรา และท่านสุดท้ายที่ได้รางวัลที่2บะหมี่ซัมยัง10ซองฟรีนะคะ เป็นคนต่างประเทศ
ประเทศไทย
มีชื่อว่าคุณ Phawinee Thammachata นวล <laughs> ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ นี่ค่ะชื่อยาวๆนี่นะคะยินดีด้วยนะคะได้ที่2ค่ะได้10 ซอง และ ทุกคนคะ
รางวัล ที่หนึ่งของเรา
รางวัลที่ 1บะหมี่ซัมยังฟรี15 ซอง1รางวัล1คนนี้เท่านั้นนะคะ1คนนี้เท่านั้นและเล็กจะเป็นคนจับเล็กจะเป็นคนจับให้นะคะ1คนนี้เท่านั้นค่ะ และก็ได้มาแล้วเรียบร้อยนะคะเป็นคนไทยยินดีด้วยค่ะเป็นคนไทยและคนนี้มีชื่อว่า
โอ้
คุณแดงเหล่าจันค่ะ เนี่ยค่ะคุณแดงเหล่าจัน
ยินดีด้วยนะคะยินดีมากๆ
ยินดีที่สุดนะคะ นี่คือผู้ได้รับรางวัลทั้งหมด8รางวัล8ท่านของเราในวันนี้แสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณเล็กนะคะ PC คนสวยจากบริษัทซีโน่ของเราด้วยนะคะที่นำซัมยังมามอบให้กับทุกท่านฟรีๆกับกิจกรรม
เช่นกันค่ะเช่นกัน
Check and Share กับบะหมี่ซัมยังในงาน Food Festival ของเราที่นี่ด้วยนะคะโอกาสหน้าจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกไหมก็ติดตามได้ในเพจของ Sunee Tower นะ ก็จะบอกว่าแจกตลอดนะซัมยังนะเพราะว่าเราขนมาเป็นโกดังโกดังเลยนะ
มีแน่นอนมีแน่นอน
ซัมยังเราน่ะโอ้แล้วก็จะเป็นกิจกรรมที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ชิมฟรีด้วย
ฟรีด้วยใช่ค่ะ
ถ้ามีงานอะไรเด็ดๆแล้วก็จะเอามาให้ชิมฟรีเป็นรสชาติมาใหม่ๆนะคะเล็กมีบะหมี่ซัมยังที่แบบรสชาติใหม่ที่อยากจะแนะนำไหมคะช่วงท้ายนี้
ก็แนะนำนะคะตอนนี้ก็เป็น ซัมยังตัวฮาบาเนโร่นะคะ
นี่มาใหม่เลยใช่ไหมซองสีม่วงนี่เนาะ
ใช่ค่ะมาใหม่ใช่ใช่ค่ะแล้วตัวนี้ก็เป็นของรางวัลด้วยนะคะ
เนี่ย อุ้ย
ใช่เป็นของรางวัลให้ผู้โชคดีได้นำไปต้มที่บ้านนะคะ
เลิศมาก
รสใหม่อร่อยค่ะตัวนี้เผ็ดพอดี
ถูกใจซื้อรับประทานนะคะ
ใช่ค่ะทุกคนทานได้
ราคาก็ไม่แพงเนาะเหมาะสมราคาก็เริ่มต้นที่ประมาณ48
ไม่แพงค่ะไม่แพง
บาทใช่ไหมคะเนาะ
ใช่ค่ะใช่
แต่ถ้ามีช่วงจัดโปรโมชั่นก็ร้อนแรงราคาก็จะถูกลงร้อนแรงอีกนะคะก็ติดตามได้สำหรับสาขาของ
ใช่ค่ะใช่
Sunee Tower นะคะเป็น Sunee ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นหนึ่งเรานะก็มาซื้อได้นะคะเจอกับเล็กคนสวย PC ซีโน่กันได้เลยวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะผู้ที่ได้รับรางวัลก็เราจะประกาศผลทางเพจ Sunee Tower ตรงใต้คอมเมนต์นะใต้คอมเมนต์หรือว่าในโพสต์ก็ได้นะเราจะลงมาทั้งสองอย่างเลยติดต่อรับรางวัลกับแอดมินได้เลย
ได้ตลอดเนาะ
ใช่จะมารับเองที่ประจำพันชั้นหนึ่งก็ได
ก็ได้
้ ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนนะให้เวลาแค่นี้นะ
ค่ะ
ให้แค่สิ้นเดือนนี้นะ31พฤศจิกายน30สิไม่ใช่ 31 30พฤศจิกายนยนต้อง30นะคะถ้าใคร
30ค่ะ ปีนี้นะคะปีนี้ปีนี้
ปี ถ้าใครอยู่ไกลอยู่สงขลานราธิวาสอะไรอย่างเงี้ย
แต่คุณจรนี่อาจจะ
Jon Snow เนี่ย
มันจะเป็น
อยู่ฝรั่งเศสอาจจะต้องมาส่งไกลหน่อยนะคะ ทักแชทแอดมินได้เดี๋ยวมาส่งเคอรี่ให้นะคะ เอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะกับบะหมี่ซัมยังของเราอย่าลืมไปช้อปปิ้งกินซัมยังกันให้อร่อยเลยนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีด้วย
สวัสดีเล็กค่ะ
ขอบคุณค่ะ